ดูดวงชาวราศีเมถุน ออกเดินทางท่องเที่ยว นางบอกจะได้เจอบุญเก่า โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้ท่านออกเดินทาง นะผมจะได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรือง การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองได้ปลดปล่อยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดอกบัว ท่านเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ดวงสุขสมสมหวัง ใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือให้ท่านรอดพ้นเกี่ยวกับเรื่องราวชั่วร้าย สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคล ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาซึ่งความประสมเร็จเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงคุณ จะมีเกณฑ์ชะตาที่เปิดและพลิกจะพลิกชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน ความเซ็กซี่ตื่นเต้นเย้ายวนภายในจิตใจจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคมีคนนำเงินมาจากสวรรค์ส่งมอบดวงแก้วมณีให้เปิดทางให้แก่ท่านเปรียบเสมือนนะครับครับไม่มีหรอกนะครับโอนส่งมาจากสวรรค์หรือว่าเทวดาโอนเงินมาให้ก็เปรียบเสมือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทวดาโอนเงินมาให้ท่านก็เปิดบัญชีรับไว้เลย ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับแสงสว่างใครบางคนพร้อมที่จะหักหลังก็เรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นท่านอย่าอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรสิท่านก็ต้องรู้ว่าคนคนไหนเจ้ากรรมนายเวรของท่านทำไมจะไม่รู้ล่ะ คนที่ด่าท่านทุกวันเกลียดท่านมากเป็นที่สุดหน้าตามันฟ้องคนเรา แต่ผมลักษณะท่าทางทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบ การที่ท่านจะได้ได้รับผลประโยชน์ได้รับถ้วยทองได้รับโอกาสทอง เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน เงินทองไหลมาเทมาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มค้อนทุบลงมาตรงกลางหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จแสงสว่างมนจันทรา จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการปิดตาหนึ่งข้างจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะครับผมก็ปิดตาหนึ่งข้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มันสบายใจดีนะ มันไม่ทุกข์นะครับใครจะพูดอะไรใครจะเจ็บไข้ได้ป่วยใครเป็นอะไรมันไม่ทุกข์นะไม่รับรู้ไง เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่กับตัวท่านแต่ว่าการช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นบารมี การที่ท่านเจอเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ที่ทำให้ท่านเจ็บปวดภายในจิตใจ ทิ่มแทงภายในจิตใจทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีดปักตรงกลางหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาระบบแสงสว่างมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวโดดใครบางคนจะเอาเงินมาเชิด ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่าน ก็ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงถึงโดนปัญหาเหล่านี้ นำเรื่องราวต่างๆที่ส่งมอบเรื่องราว จะนำพาให้ท่านติดกับดัก ดูเหมือนจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้แต่จริงๆแล้วดวงชะตาเหมือนดังนกน้อยในกรงทอง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับใครบางคนดับแสงเทียนตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสบเร็จ ด้วยบุญกุศลวาสนา ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา แสงสว่างมนจันทราดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวัง เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์เลยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตั้งมั่น เมื่อถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เพราะว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงนี้ออกเดินทางและจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ไอติปไอคาคูหมอซันได้ เอาผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตแต่ด้วยความฉลาดและความสามารถในการปรับตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะทำให้คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และพบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นได้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่ท้าทาย เท่าที่ควรเหมือนกับว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่คุ้นเคยมากเกินไปแต่อย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะในช่วงกลางเดือน จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจเข้ามาทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำงาน ในบริษัทโฆษณาในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างาน ที่ทำเป็นแค่งานประจำที่ซ้ำซากแต่พอถึงกลางเดือนบริษัทได้รับโจทย์จากลูกค้ารายใหญ่ที่ต้องการแคมเปญโฆษณาที่แปลกใหม่ และสร้างสรรค์นี่คือโอกาสที่คุณจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีเมถุน ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมาย ให้ดูแลทีมใหม่ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันในตอนแรกแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างรวดเร็วคุณจะสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้อย่างดีเยี่ยม คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คืออย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นความคิดที่แหวกแนวไปบ้างเพราะนี่คือช่วงเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการยอมรับและชื่นชม ด้านการเงิน ในเรื่องของการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมรถที่เสียกระทันหัน หรือค่ารักษาพยาบาลของสมาชิกในครอบครัว ตัวอย่างเช่นสมมติว่าในวันที่ห้าของเดือนรถยนต์ของคุณเกิดเสียกลางทางต้องลากไปอู่และซ่อมใหญ่ ทำให้คุณต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ โดยไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าสถานการณ์แบบนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดและกังวลเกี่ยวกับสถานะทางการเงิน แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะในช่วงกลางเดือนดวงการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น อาจมีโอกาสทำรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ข้างนอก ซึ่งจะช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในช่วงต้นเดือนได้ ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งนอกจากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว ยังได้ค่าตอบแทนที่น่าพอใจอีกด้วย ในช่วงปลายเดือนคุณควรใช้เวลานี้ในการวางแผนการเงินระยะยาวอาจเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนในรูปแบบต่างๆเช่นหุ้นกองทุนรวม หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์การวางแผนที่ดีในตอนนี้จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณในอนาคต คำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนพยายามสร้างรายได้เสริมในช่วงกลางเดือนและใช้เวลาในช่วงปลายเดือนเพื่อวางแผนการเงินระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องน่าเบื่อ และไม่น่าสนใจแต่พอถึงช่วงกลางเดือนคุณจะได้เรียนรู้หัวข้อหรือวิชาใหม่ ที่จุดประกายความสนใจของคุณอย่างมาก ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าวิชาบัญชีที่กำลังเรียนอายุนั้นซับซ้อน และน่าเบื่อแต่พอถึงกลางเดือนคุณได้เริ่มเรียนวิชาการตลาดดิจิทัล ซึ่งทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและอยากเรียนรู้มากขึ้น เพราะมันสอดคล้องกับความสนใจและทักษะการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของคุณ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการทำโปรเจกต์พิเศษ หรือเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณอย่างมาก นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ นอกห้องเรียนเช่นการเรียนภาษาต่างประเทศ การเรียน coding หรือการเรียนทำอาหาร ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนทักษะและความสามารถของคุณในหลากหลายด้าน คำแนะนำสำหรับการเรียนในเดือนนี้คือให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะลองเรียนในสิ่งที่แตกต่างไปจากที่คุณคุ้นเคย เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบความชอบหรือความถนัดใหม่ๆของคุณก็ได้ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้อาจเกิดปัญหาเกี่ยวกับสินค้าหรือการจัดส่งทำให้คุณรู้สึกเครียดและกังวล ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณมีร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ายอดสั่งซื้อลดลงอย่างมาก หรืออาจมีปัญหาเรื่องสินค้าที่สั่งมาจากซัพพลายเออร์ไม่ตรงตามที่ต้องการทำให้ต้องจัดการกับการคืนสินค้าและข้อร้องเรียนจากลูกค้า แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะในช่วงกลางเดือนสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นคุณอาจได้ไอเดียใหม่ๆในการปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณหรืออาจได้พบกับช่องทางการตลาดใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างน่าประหลาดใจ ตัวอย่างเช่นคุณอาจตัดสินใจทำคอลเลกชันใหม่ ที่เน้นความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้ผ้าที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล ซึ่งไม่เพียงแต่จะตอบโจทย์กระแสรักโลกที่กำลังมาแรง แต่ยังช่วยสร้างจุดขายใหม่ให้กับแบรนด์ของคุณอีกด้วย นอกจากนี้คุณอาจได้ลองทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์มใหม่ๆ เช่น TikTok หรือ Instagram Reels ซึ่งช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการร่วมมือกับแบรนด์อื่น หรือได้รับข้อเสนอในการขยายธุรกิจ